Coding for Better Life ค่ะสำหรับ Coding for Better Life เนี่ยนะคะเป็นเรื่องของการเสริมสร้างพัฒนาศักยภาพของมนุษย์นะคะซึ่งในเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของความท้าทายของอุตสาหกรรมใหม่ ในยุคอุตสาหกรรมปัจจุบันนี้นะคะในเรื่องของการเขียนโค้ดการใช้ coding ต่างๆ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก และที่สำคัญค่ะ เรื่องของ Coding for Better Life เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างยั่งยืนค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับ Coding for Better Life นี่นะคะก็เป็นโครงการวางรากฐานทางอนาคตให้กับประชากรนะคะชาวไทยเนี่ยคะทุกกลุ่มเลย เป็นการเพิ่มศักยภาพด้านดิจิทัลให้กับทุกๆคนนะคะเดี๋ยวนี้ก็จะมีการเรียนกันตั้งแต่ในวัยเด็กๆ จนถึงวัยทำงาน ก็เป็นโครงการนะคะวางรากฐานโดยกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะถามว่าทำไมกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ต้องการที่จะวางรากฐานในเรื่องของ coding ตอนนี้ยุคของอุตสาหกรรมค่ะ ต้องการที่จะเพิ่มศักยภาพทุนมนุษย์ในทุกกลุ่มในเรื่องของด้านดิจิทัลนะคะ ในเรื่องของการเตรียมการท้าทายของอุตสาหกรรมโลกใหม่ต่างๆ และอย่างที่ได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ การแก้ไขปัญหาการขาดแคลนแรงงานอย่างยั่งยืน เรื่องของการใช้ coding อันนี้ช่วยได้นะคะ ถามว่าช่วยได้อย่างไรบ้าง คือต้องบอกก่อนนะคะว่า แนวทางของการดำเนินการ โครงการนี้เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะคะ มาดูด้านแรกกันอันนี้เลย ด้านแรกคือการยกระดับห้องเรียน coding การยกระดับห้องเรียน coding เนี่ยนะคะ เป็นการตั้งเป้าดำเนินโครงการในโรงเรียนทั่วประเทศนะคะ รวมทั้งหมดเนี่ย 1,500 แห่งนะคะ ก็จะเป็นการยกระดับการเรียนการสอนของนักเรียนนะคะ เปิดกว้างให้กับโรงเรียนทั้งหมดที่มีความสนใจ มีความพร้อมที่จะนำการเรียนการสอนแบบนี้เข้าสู่ห้องเรียนนะคะ เปิดโอกาสให้กับโรงเรียนเนี่ยให้กับเด็กๆด้วยเข้ามาสมัครเรียนนะคะ ในโครงการนี้เข้าร่วมโครงการกันมาเลยค่ะ เพื่อที่จะเป็นการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืน ในเรื่องของการบูรณาการการทำงานเพื่อเพิ่มศักยภาพ ในเรื่องของการเรียนการสอน คราวนี้มาดูอันที่ 2 ค่ะ การจัดทำหลักสูตร coding การจัดทำหลักสูตร coding เนี่ยนะคะ เป็นการเสริมทักษะการสอน ก็คือเน้นแนวทางมองไปที่คุณครูค่ะ คุณครูนะคะเป็นหนึ่งปัจจัยหลักในเรื่องของการสอน coding ให้กับนักเรียนนะคะ คุณครูจะต้องกลายเป็น coding coach นะคะ สอนเป็นโค้ชสอน coding ให้กับเด็กๆ ซึ่งถือว่าเป็นบุคลากรสำคัญมากๆนะคะสำหรับคุณครูที่จะถ่ายทอดความรู้เนี่ยให้กับนักเรียน นักเรียนก็จะได้มีการพัฒนาหลักคุณครูพัฒนาหลักสูตร นักเรียนพัฒนาการเรียนรู้แล้วก็นำไปสู่ในเรื่องของด้านที่ 3 ด้านนี้เลยค่ะ เสริมทักษะ coding การเสริมทักษะ coding นะคะก็เป็นการพัฒนาเทคโนโลยี แล้วก็นวัตกรรมดิจิทัลต่างๆนะคะ ส่งเสริมในเรื่องของการเรียนรู้นอกห้องเรียนค่ะ ตอนนี้เขาแบ่งออกเป็น 2 ด้านด้วยกัน เราใส่เข้าไปนี่นะคะ เห็นชัดเจนเลยด้านแรก Coding Boot Camp อันนี้เป็นการสร้างทักษะการกิจกรรมเสริมสร้างทักษะต่างๆ ให้กับเด็กๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาคการเรียนรู้ทฤษฎีต่างๆ ซึ่งน้องๆเนี่ยก็จะได้เรียนในห้องเรียน แล้วก็ภาคปฏิบัติต่างๆ ที่สามารถที่จะไปใช้ไปฝึกประสบการณ์จริงนอกห้องเรียนต่างๆ ไปฝึกประสบการณ์ตามโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาเปิดโอกาส หรือว่ากิจกรรมแคมป์นะคะที่มีให้กับเด็กๆเข้ามาเพื่อจะเรียนรู้ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดความรู้ตรงนี้ในอนาคตได้ อีกหนึ่งเรื่องค่ะ Coding War Coding War นะคะเป็นกิจกรรมการแข่งขัน coding ที่สำคัญที่สุดในประเทศไทย จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้นะคะ การแข่งขัน coding ต่างๆเนี่ยก็เริ่มมีในกระจายตัวเข้าไปในกลุ่มโรงเรียนต่างๆ มากมายเลยตั้งแต่วัยเล็กๆนะคะ จนถึงวัยวิทยาลัย มหาวิทยาลัย หรือว่าเด็กโตต่างๆ ก็เพื่อที่จะซึมซับนะคะ เพื่อกับให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกการเข้ากิจกรรมตั้งแต่เด็ก แล้วก็นำทักษะการเขียน coding ตรงนี้นะคะ มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการพัฒนาศักยภาพของตัวเองด้วย คราวนี้ด้านที่ 4 ค่ะ ด้านสร้างความตระหนักรู้ด้าน coding ตรงนี้ค่ะ เป็นการสร้างการตระหนักรู้แล้วก็นำไปใช้จริง เพื่อให้พี่น้องประชาชนนะคะ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาต่างๆนำมาใช้หยิบมาใช้ในบริบทต่างๆ แล้วก็เวลานำไปใช้จริงเนี่ยนะคะ ในบริบทที่นำมาใช้จริงตรงนี้ เช่น ในเรื่องของการเกษตร ในเรื่องของการดำเนินธุรกิจนะคะในเรื่องของการนำโค้ดมาใช้ในชีวิตประจำวัน ตรงนี้พอทั้งหมดทั้งมวลมารวมกันไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นการสร้างศักยภาพของทุนมนุษย์นะคะ ที่เป็นการลงทุนที่สำคัญมาก ๆ ที่ทางรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญนะคะ ถือว่าเป็นความท้าทายของประชาชนในยุคปัจจุบัน เป็นความท้าทายของอุตสาหกรรมยุคใหม่ในโลกอนาคต แล้วก็เป็นการเปิดกว้างในเรื่องของการแข่งขันนะคะในเรื่องของการทำงาน การให้ทักษะการเรียนรู้และแก้ปัญหาการขาดแคลนแรงงานของภาคประชาชนอย่างยั่งยืนค่ะ